ปี สองพันยี่สิบหก นับเป็นปีที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางอย่างแท้จริง เพราะนี่คือการเปิดตัวของรถไฟความเร็วสูงรุ่นล่าสุดที่ทั่วโลกจับตามอง Cloudliner รถไฟแห่งอนาคตที่ถูกขนานนามว่าเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมการคมนาคมของไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เส้นทางแรกที่เปิดให้บริการคือกรุงเทพมหานครโคราช เส้นทางที่ทุกคนรอคอยเพราะเป็นต้นแบบของการเดินทางเร็ว ปลอดภัยและหรูหราในราคาที่เข้าถึงได้ ตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงสถานีหัวลำโพงใหม่หรือที่เรียกว่า Bangkok Cloud Terminal ทุกอย่างถูกออกแบบให้เหมือนการเดินทางเข้าสู่โลกอนาคต สถานีถูกสร้างด้วยโครงสร้างกระจกและโลหะสะท้อนแสง ใช้ระบบแสงอัจฉริยะที่ปรับตามเวลาในแต่ละวัน พอแสงเช้าสาดเข้ามาพื้นจะเปล่งประกายราวกับปีกของเมฆ ทุกอย่างเรียบแต่หรูด้านในเงียบสนิทแม้จะมีผู้คนมากมาย ก่อนขึ้นรถไฟผู้โดยสารสามารถเช็คอินผ่านระบบจดจำใบหน้าโดยไม่ต้องใช้บัตรหรือพาสปอร์ต ระบบ เอ ไอ จะตรวจสอบข้อมูลผู้โดยสารแบบเรียลไทม์ เชื่อมต่อกับแอป Cloudliner ที่สามารถดูที่นั่งแผนที่เส้นทางอุณหภูมิในตู้โดยสารและบริการเสริมต่างๆได้ครบถ้วนถือเป็นครั้งแรกที่ระบบอัจฉริยะถูกนำมาใช้ในรถไฟไทยอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อถึงเวลาเดินทางรถไฟ Cloudliner จะมาถึงชานชาลาด้วยเสียงที่เบาแทบไม่ได้ยิน ตัวขบวนถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับบริษัทจากญี่ปุ่นและฝรั่งเศส ดีไซน์ภายนอกใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทนความร้อนสูงตัวรถมีลักษณะโค้งมนเหมือนปีกเมฆ ทำให้แรงเสียดทานกับอากาศลดลงอย่างมาก ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าเดินทางจากกรุงเทพมหานครถึงโคราชใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ภายในขบวนรถนั้นต้องบอกเลยว่าหรูหราเหนือความคาดหมาย ห้องโดยสารแบ่งออกเป็น สาม ชั้นบริการชั้นพรีเมียมชั้น Business และชั้น Standard แต่ทุกชั้นถูกออกแบบอย่างใส่ใจในรายละเอียด ตั้งแต่เบาะที่นั่งที่สามารถปรับเอนได้แบบ Zero Gravity ช่วยลดแรงกดทับขณะนั่งนานระบบแสงแบบ Ambient Light ที่เปลี่ยนเฉดสีตามช่วงเวลาเพื่อให้บรรยากาศสงบและผ่อนคลาย เสียงเครื่องยนต์แทบไม่ได้ยินเพราะใช้ระบบลอยแม่เหล็กแบบ Hybrid Magnetic Cushion ที่ลดแรงสั่นสะเทือนลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรถไฟความเร็วสูงทั่วไป ระหว่างการเดินทางผู้โดยสารสามารถสั่งอาหารผ่านหน้าจอส่วนตัวที่ติดหลังเบาะ แต่ละจอมีระบบความบันเทิงครบทั้ง Netflix YouTube เพลงและแม้แต่เกมออนไลน์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi หก อี ที่เร็วที่สุดในเอเชียอาหารที่เสิร์ฟบนรถไฟก็ไม่ธรรมดา เพราะเมนูทั้งหมดได้รับแรงบันดาลใจจากวัตถุดิบท้องถิ่นของไทย เช่นข้าวมันไก่โคราชสูตรพิเศษ ข้าวผัดกะเพราเนื้อโคขุน หรือเครื่องดื่มสมุนไพรเย็นจากสวนเกษตรอัจฉริยะที่จังหวัดนครราชสีมา ในขบวนพรีเมียมจะมีห้องรับรองส่วนตัวพร้อมหน้าต่างพาโนรามาขนาดใหญ่ สอง เมตร ผู้โดยสารสามารถนั่งชมวิวทุ่งนา ภูเขาและเมืองต่างๆ ได้อย่างเต็มตาพื้นกระจกใช้เทคโนโลยีป้องกันรังสี ยู วี และสามารถปรับแสงได้เพียงสัมผัสเดียว บางช่วงของเส้นทางจะมีการแสดงแสงสีบนกำแพงเสมือนจริง จำลองภาพประวัติศาสตร์ของเส้นทางรถไฟไทยตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนถึงยุค Cloudliner สิ่งที่หลายคนประทับใจมากที่สุดคือการเชื่อมต่อระหว่างสถานี แต่ละสถานีในเส้นทางนี้ตั้งแต่กรุงเทพมหานคร ดอนเมืองสระบุรีปากช่องจนถึงโคราชล้วนถูกออกแบบให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของพื้นที่นั้นๆ เช่นสถานีปากช่องจะมีโซนจำลองไร่องุ่นและภูเขาแบบเขาใหญ่ ส่วนสถานีโคราชถูกออกแบบด้วยแรงบันดาลใจจากประตูชุมพลและรูปแบบบ้านไทยอีสาน มีพื้นที่ให้แสดงสินค้าชุมชนและตลาดของฝากให้ผู้โดยสารได้เดินเล่นก่อนกลับ ความปลอดภัยของ Cloudliner ถือเป็นหัวใจหลักระบบขับเคลื่อนและเบรกทั้งหมดถูกควบคุมด้วย เอ ไอ แบบเรียลไทม์ที่สามารถคำนวณการเบรกล่วงหน้าได้ในเสี้ยววินาที กล้องวงจรปิดในทุกตู้สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติและแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันที แม้แต่ในกรณีไฟฟ้าดับหรือเกิดเหตุฉุกเฉิน รถไฟจะเข้าสู่โหมดพลังงานสำรองอัตโนมัติที่สามารถวิ่งต่อได้อีก สามสิบ นาทีโดยไม่สะดุด อีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำให้ผู้โดยสารทึ่งคือ Cloud Glass Window หน้าต่างที่สามารถเปลี่ยนเป็นจอ เอ อาร์ ได้ในพริบตาเพียงแต่เบาๆผู้โดยสารจะเห็นข้อมูลสถานที่ที่กำลังผ่าน เช่นภูเขาสถานที่ท่องเที่ยวหรือประวัติของเมืองนั้นแบบเสมือนจริง นี่คือครั้งแรกในเอเชียที่รถไฟใช้เทคโนโลยีนี้ บรรยากาศระหว่างการเดินทางเต็มไปด้วยความรู้สึกสงบและทันสมัย เหมือนนั่งอยู่ในห้องพักบนเครื่องบินชั้นหนึ่งแต่ลื่นไหลกว่ามาก เสียงลมเบาๆผ่านตัวถังรถเสียงประกาศนุ่มๆจากระบบอัตโนมัติที่พูดได้หลายภาษา ทั้งไทยอังกฤษจีนและญี่ปุ่นทุกอย่างถูกจัดการอย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดคือราคาตั๋ว เพราะรัฐบาลร่วมกับภาคเอกชนตั้งใจให้คนไทยทุกกลุ่มสามารถใช้บริการได้ ชั้น Standard เริ่มต้นเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับเส้นทางกรุงเทพมหานครโคราช ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเวลาและความสะดวกสบายที่ได้รับ ชั้น Business อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนพรีเมียมมีราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ได้ประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าเหนือระดับโรงแรม ห้า ดาวบนรางเหล็ก เมื่อมาถึงโคราชรถไฟจะค่อยๆลดความเร็วลงอย่างนุ่มนวลก่อนจะจอดที่สถานีใหม่ที่ชื่อว่า นครราชสีมาคลาวฮับ สถานีนี้เป็นหนึ่งในสถานีต้นแบบที่ใช้พลังงานสะอาดทั้งหมด หลังคาติดตั้งโซลาร์เซลล์พื้นทางเดินผลิตพลังงานจากแรงก้าวเดินของผู้โดยสาร และมีระบบรีไซเคิลน้ำอัตโนมัติ หลังลงจากรถไฟผู้โดยสารจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของระบบคมนาคมในเมืองทันที เพราะมีรถบัสไฟฟ้าและแท็กซี่ไร้คนขับรอให้บริการต่อถึงจุดหมายต่างๆ นี่คือการเชื่อมต่อแบบครบวงจรที่ไม่เคยเกิดขึ้นในไทยมาก่อน Cloudliner ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถไฟความเร็วสูง แต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตของประเทศไทย การเปิดเส้นทางนี้ไม่เพียงช่วยลดเวลาการเดินทาง แต่ยังช่วยผลักดันเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และเทคโนโลยีภายในประเทศมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนับหมื่นตำแหน่ง ทั้งในส่วนของสถานีระบบบำรุงรักษาและบริการเสริมอีกมากมาย สิ่งที่ทำให้คนไทยภูมิใจคือกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของชิ้นส่วนและเทคโนโลยีที่ใช้ใน Cloudliner ถูกผลิตโดยวิศวกรไทยและบริษัทภายในประเทศ ถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีไทยในเวทีโลก รถไฟขบวนนี้จึงไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่คือการแสดงศักยภาพของคนไทยอย่างแท้จริง สำหรับใครที่มีโอกาสลองนั่ง Cloudliner คุณจะเข้าใจทันทีว่าการเดินทางที่เคยเหนื่อย กลายเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลายและน่าตื่นเต้น ทุกช่วงเวลาเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและความหรูหราที่ออกแบบมาเพื่อคนไทยทุกคน ตั้งแต่เสียงประกาศที่นุ่มนวลไปจนถึงกลิ่นหอมของเครื่องดื่มสมุนไพรที่เสิร์ฟให้ระหว่างทาง ทุกอย่างถูกคิดมาอย่างใส่ใจ เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นท้องฟ้าเมฆและทุ่งสีทองที่ไหลผ่านอย่างรวดเร็ว มันคือความรู้สึกที่บอกได้เพียงว่า นี่แหละอนาคตของการเดินทาง รถไฟที่ไม่เพียงพาเราถึงจุดหมาย แต่ยังพาใจเราไปสัมผัสความภูมิใจของประเทศอย่างแท้จริง Cloudliner คือบทใหม่ขององค์การคมนาคมไทยและเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต